สี่โมง
กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้สิมูรณะมูรณะใหม่พี่น้องจ๋าครัวเฮาเนาะ หลังจากที่แบบบ่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวมาเป็นเดือนแหละพี่น้องหยุด มันบ่ค่อยได้ขายดีเนาะพี่น้อง ก็เลยอั่นปีใหม่พี่น้องจ๋า เฮ็ดครัวใหม่ให้พอกินข้ามแต่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งใหม่ๆเข้ามา สิเริ่มขายก๋วยเตี๋ยวพี่น้องขายอาหารคือเก่าเนาะแต่ว่าอัน กำลังสิแบบเตรียมให้พอกินข้ามมันทาสีพี่น้อง ทาสีของครัวหม่องที่เราเคยพัดเนาะ เคยทอดมันก็สิแบบเปื้อนๆแน่นะ ก็สิแบบเฮ็ดใหม่ทาทาทั่วเบิดนี่แหละ นี่
ดีจ้า
อ่ะคือบ่ใส่แป้งอันนั้นเลย
อ๋อ
แป้งจุ่มนะ
มันละเอียดก็
บ่บ่ได้เฮาก็อันนั้นนะ ยังไว ทาเฮาเทิงกว่า
มันจะใหญ่กว่านั้นเลย
ฮะ
ใหญ่กว่าทางนี่แปลง
ว้าว น่านสีสะอาดจั๊วะเลยเนาะพี่น้อง ทำเม่นมาได้อพี่น้องเป็นแนวใดสีสีงามบ่พี่น้อง ทารุ่นทาส้มนำกันเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะพี่น้อง มันเป็นเองสิเปื้อนมาจังเนาะ แบบมันนั่นนี่กระเด็นใส่นะ นี่ สีงามเลยบัดนี้ มันก็ดำสุกคนดำเลยพี่น้องตั้งแต่ได้ประมาณแปดปีเลยเนาะเราเฮ็ดมานี่ก็ มันก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าสีบ้านงามเลยสีนี่เนาะ งามแล้ว
ในบ้านใหม่อย่างที่มันก็
โอ้จากสะสะนี่ ถ้าเบิ่งสีบ้านพี่น้องสีงามส่ำใด บ่เอาตังมา เทิงวะโอ้คนสูงเนาะ สร้างสี เปลี่ยนใหม่นะพี่น้อง มันก็สิแบบอุ้มทุ่มเข้ากันเลยเนาะ ข้างในทาแล้วเลยเนาะ ทา ข้างนอกปันพี่น้อง สีมือใหม่ ได้ใส่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าสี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 ประมาณใดพี่น้อง แต่ว่าเฮาเฮาเฮาอันสีได้อัน สีได้ซ้ำอีกเนาะมันจะสีได้ออกแบบสว่าง แต่สีมันบ่เหม็นเนาะ ปกติสีสิเหม็นเหม็นเลย แต่อันนี้บ่เหม็นสีพี่น้อง นี่เวลาเขาก็สิย้ำอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ยังสิบ่ละเอียดปานใด เพราะว่าเราทันได้ทาน แล้วเนาะ สีแห้งแล้วก็สิออกแบบสีอันเทาๆเด้ สีนี้เนาะ สีสดใสเนาะพี่น้อง มันก็บ่ได้ใหญ่เนาะทาแป๊บเดียวก็แล้ว เบิ่งดูความเปื้อน ต้องต้องทาล้ำอีกเยอะ เนาะ
บ่ลำ
เอาก็ล้ำให้มันสว่างเลย ต้องล้ำอีกรอบหนึ่ง ห้องครัวใหม่ทาสีใหม่พี่น้องแล้วแล้ว ทาอันเมื่อคืนก็พอคิงค่ำเนาะตื่นเช้ามาก็สิ แห้งแล้วพี่น้องใช้ได้แล้ว โอ้โห หน้าทำไมเธอหน้า หน้ามันมาก นี่ห้องครัวใหม่นะพี่น้องก็สิสะอาดสะอ้านกว่าเก่า สาธุปีใหม่ก็ให้ปังๆเฮงๆกว่าเก่านะพี่น้อง นี่ ขิงคำกับยายกำลังปิ้งพี่น้องสบายดีปะลุง
สบายดีป่ะลุง
อ่าน้ำหมอกตกพี่น้องตื่นเช้ามาน้ำค้าง
สบายดีพี่น้อง
หิมะลาว
ขอบใจ ที่
นี่
มีผู้มาซื้อซอยกะ
อุดอุดอุดหนุนนะพี่น้องใครอยากได้อุดหนุนในเด้อ
อืม อุดหนุนหน่อยเด้อ
อุดหนุนในเด้อพี่น้อง
พ่ออันได้เงินให้คิงคำไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
แม่น
เมื่อมือละสามสามสิบพัน
นี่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 หิมะลาว ตื่นยามเช้าๆเนาะพี่น้อง แต่หกโมงเช้าก็สิประมาณนี้พี่น้อง แนมไปอันทงหน้าจนบ่เห็นพู้นแหละ หิมะลาวค่ะ นี่ มื้อนี้ก็สิเปิดอันห้านมื้อแรกนะพี่น้อง มื้อแรกแหกมาน ค่อยขายดีๆ ปังๆกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
นะบ้านเล็กที่ไม่หมด
ไม่ใช่
นี่ เมนูเฮาก็สิมีอัน
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งให้ลูกหมด
จาม จามหัวใจพี่น้องอันนี้ก็ เอฟ ซี ถามมาไหมเท่าไรแม่คิงคำ ก็สิประมาณนั้นห้าบาท ห้าบาทก็บ่ฮอดดอกเนาะ
ของ ของมันแพงพี่น้องเอ้ย
แม่นประมาณสองบาทปลายเลยพี่น้องเพราะว่า
สามไม้
สองพันเด้
สามไม้
สิบบาทมันก็ห้าพันเฮาเลย ตอนนี้เงินร้อยหนึ่งก็ต่อห้าหมื่นเนาะพี่น้อง นี่พอแล้วแม่ตัวเพราะว่าเฮาลวกแบบ
เฮ็ดพอได้อัน
อยากสุกแล้วเนาะ
ข้ามบ่เฮ็ดไปทิ้งข้ามกับไปซื้อกินพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ พอได้เพิ่นกินไปโรงเรียนแหน่
แม่นหยุดขายมาหลายมื้อ
อืมหยุดขายมาแล้ว บ่มีหา เงินสิให้กินข้ามกินไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย กินโรงเรียนผัดนั้น
ซื้อกินแห้งเปลืองเนาะ
อืมซื้อกินผัดเปลือง
พอได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเราเคยเฮ็ดหั้นนะ มันก็บ่เฮ็ดแล้วก็จักแนวใดเนาะ
ก็ได้หาได้ก็ได้หาได้สิบพี่น้อง
มันบ่คัก แม่นดีกว่าแบบนั่ง พอดีอั่นช่วงหนึ่งก็ต่างว่าบ่ได้เลิกขายหรือว่าอิหยังดอกพี่น้อง เพราะว่าอั่น พอดีช่วงหนึ่งเราก็แบบว่าบ่ค่อยได้อยู่เรือนเนาะมีแต่ไปถ่ายคลิปเด้ แล้วอีกอย่างมันก็แบบ
อยู่อยู่อยู่เพื่อนคายผัดเจ็บสุติอัน
แม่นถ้าแม่ก็แบบบ่ค่อยแข็งแรงหั้นนะ
เจ็บพื้นพี่น้องเลย
ตอนนี้ก็สิไปคือเก่าอยู่ แต่ว่าเออเตรียมให้เฒ่าแม่แล้วอิหยังเรียบเรียบร้อยก็จั่ง ได้ไปนะพี่น้อง แน่ผักบุ้งอยู่ตู้เย็นพู้นเออบ่บ่ล้างแต่สองกำสามเออล้างเบิดหั้นแล้ว
สิล้างเบิดบ่
ของข้ามก็ล้างกัน
เดี๋ยวมันเน่า
ดังไฟสิข้างหม้อเพอพี่น้อง
ต้องล้างเบิดดอกยามันเน่านะมันบ่จังล้างเอาใหม่ ไม่เป็นไรนะ
เอาเลยพี่น้องจ้ามาฮอดนี้ก็สิขอลาเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนพี่น้องกลับสบายดีพี่น้อง